I know what I wanna do tonight. Fifty kilo with my line. Watch the chicos, all the chicos look, I'm waiting at the side. All the ninety-nine records spins, it always makes my heart, my shoulders and my hips, hips, hips go
อ่าครับมีการโยนต่อไปโยนไปก็โยนกันมานะครับอ่า สำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับอยากจะเต้นแบบนี้ได้ทำเป็นก็ติดต่อประสานไปทางชมรมผู้สูงอายุพุทธเมืองระนองนะครับจะมีการฝึกกันทุกวันนะครับฝึกกันทุกวันมีหลายท่า มีหลายจังหวะนะครับ
You can feel it in your body, and I know you wanna be. Can you hear my body calling out you? I really want it. I can feel your desire if you call it.
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ ชมรมผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการเต้นมีการออกกำลังกายแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์แดนซ์หรือว่าลีลาศนะครับสำหรับสถานที่ก็ยิมเทศบาลชั้นชั้นสองครับชั้นบนนะครับ อ้าวนะครับสวยงามสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับไลน์แดนซ์